เด่นบนสูตรที่4มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะแฟนเพจแม่นมากสูตรเลขเด็ดไปดูสูตรหลักแสนบวก1กันค่ะ หลักแสนบวก1นะคะของงวดที่ผ่านมานะคะเราทำได้เลขนี้เลยค่ะ เราทำได้ที่เลข2กับเลข3นะคะหลักแสนบวก1บนนะคะมาที่2กับ3นะคะก็คือไม่เข้านะคะ เลข3ตัวท้ายที่ออกนะคะรางวัลที่1ก็คือ417นะคะก็ยังไงก็ลุ้นกันต่อนะคะกับสูตรนี้ว่างวดหน้าจะมากันหรือไม่นะคะ กลับไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตามชื่อเลยนะคะวิธีทำของเราเริ่มจากการนำเอาเลข6ตัวนะคะรางวัลที่1ที่ออกไปของงวดที่ผ่านมาก็คือ590ค่ะมาเขียนเอาไว้ค่ะ590417ตามชื่อก็คือนำหลักแสนมาบวก1หลักแสนก็คือเลข5ค่ะของงวดนี้นะคะมาบวก1นะคะก็คือเลข5เราจะเอา5มาบวก1เลขที่ได้ก็คือ6ค่ะ ดังนั้นเลขเด่นในงวดต่อไปนะคะที่จะได้วันที่1มีนาค่ะจะได้เด่น5กับ6นะคะ2ตัวนี้นะคะ ก็ง่ายๆค่ะก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะงวดที่แล้วนะคะไม่เข้านะคะงวดนี้ก็อาจจะมีลุ้นก็ได้ค่ะก็อันนี้เป็นคลิปที่4ของสูตรเด่นบนนะคะยังไงก็ฝากดูคลิปต่อๆไปจนครบ8คลิปเด่นบนนะคะ รอสรุปกันอีกทีเป็นสูตรสรุปสุดท้ายนะคะก่อนหวยออกนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะเข้าติดกันทุกงวดเลยนะคะชุดสรุปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ